ไปไหนเนาะยายนุชอยู่ไหมนะ ไปเฮ็ดหยังไผเนาะ ยายนุชอยู่ไหม โอ้อย่าบอกนะไปรออีกแล้วไปไสอ่ะไปไสอ่ะมาแล้วมาแล้ว ยายนุชอยู่ยังบ้า โอ้โอ้อยู่มานี่เฮ้ยโอ้โหโคตรฟุกเลย โคตรฟุกโคตรฟุก โอ้โห มานั่นมาเจอกินยังนี่ กินใบไม้ก็กินไหม คุณน่ะมามามาไม่ต้องกินใบไม้แล้วเร็ว เร็ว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  โอ้ยอดยอดบาทครับ เห็นตั้งหลายเทื่อแล้วก็ยังเห็น สิเฮาคอยอยู่ โอ้ไปไสไม่ได้ไปไสน้ำนี่นะ ยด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 มามามา กินอาหารเอาอาหารให้น้องหมาก่อน มันจะได้ไม่เห่า มาแต่ละเทื่อก็ยังเห่าเขาอยู่ อย่าเพิ่งได้ยายเด้อ ป้าโท เดี๋ยวเดี๋ยวถอดแว่นก่อนมองไม่เห็น สวัสดีค่ะยายสวัสดี FC หน่อยยาย เพิ่นบ่ค่อยได้ยินนะคะ <laughs> เกิดฮะ
เมื่อยก็ เมื่อย
เจ้าเป็นหยัง
กูบ่สำบายบ่ว่านี่โอ้
บ่สำบาย สองมือก้อนหนูไปหาอยู่เจ้าอยู่ไส
อยู่ในเฮือนนี่แหละ
อยู่ในเฮือนทูหนูเอิ้นน่ะนะ
เออ
ที่หนูเอิ้นยายเห็นบ่
นอน
หนูก็ว่ายายไปไส
อืม
เดี๋ยวหนูเอาอาหารให้น้องหมาก่อน เจ้ามีข้าวกินอยู่ว่ายาย
ฮะ
ข้าวกินมีไหม มาเร็วเร็ว
อืมบ่อันเสียรถ
ฮะ
ให้มันขึ้นรถมามึงไปไส
ฮะ
มามึง
เอามาคอยก็อยู่เฮือนคอยตัวยาย อันนี้ยายนี่มีข้าวกินไหม
ฮะ
ข้าว
เขากิน
เออข้าวกินไหมเถอะ มีข้าวสาร
ก็บ่มีแล้วเขาก็ได้
ฮะบ่มี
เอออุ่นข้าวเย็นมื้อเช้า
เอาลูกเต้าเจ้าบ่ได้มาส่งบ่
อุ่นข้าวเย็นน้อยนึงคือ
ฮะ เหลือหน่อยหนึง
อืม
มื้อนี้นะ
อืม
ข้าวสารเป็นข้าวเหนียวบ่ยายบ่
ข้าวสาร
ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้
ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้ โอ้ น่าจะหลายอยู่นะลูกหลานบ่ได้เฮ็ดมาให้บ่ บ่ ลูกหลานไม่ได้เอามาให้บ่
อืม
เอามาให้หรือเปล่า ลูกหลานจะเอามาให้อยู่บ่
เอามาให้
เอาข้าวสารมาให้บ่ลูกหลานเจ้า
ยังให้เห็นไฟ
ยังบ่เห็นไผอยู่ โอ้ยังบ่เห็นไผอยู่โอเค
อืม
ยังบ่เห็นไผอยู่
อืม
ยว่าซานดีระเบิดบาท เมื่อนั้นหนูมาก็บ่เห็นคนมันนั่นน่ะ วันนี้หนูจะให้นะ
จะเป็นเงาบนนอนเขา
ฮะ
อยู่แต่ไหน เขาเมื่อยเขาก็นอนอยู่นะ
เดี๋ยวหนูจัดของให้ก่อน
เขาเมื่อย
เมื่อยแห้งวะ
เออ
เฮ้ยบาซานอยู่บ้าน จัดของให้ก่อน ลูกหลานยังบ่เห็นอยู่ไป เอ๊ะล่ะว่าซาน ไป หนูเอาไว้ให้นี่ทอดไหม ทอดอยู่ป่ะนี่
เอาก็เอาไว้
ว่าปกติจะทอดอยู่วะ
เออ
ทอดอยู่วะ
พอ
เอาไว้ใช้นี่ จับเอาไว้
ใจ
เอาไว้ เอาจับก่อนสัน ไปไหม เดี๋ยวหนูถือให้ แล้วก็มี กับข้าวมีหรือยังกับข้าว เราใส่ถุงนี้ก่อน นี่นะคะให้ยายนะใส่ถุงก่อน แล้วก็ ในเมื่อยายบอกว่าไม่มีข้าว
เขานอนในเฮือนเขานอนในเฮือนในเฮือนก็นี้อยู่อีแก้วว่าเจ้าไปใช้ก็อยู่ในเฮือนนั่นนอนโอ้
ฮะ อ๋อ แยกแล้วหนูไม่ได้ยิน
มี อีแก้วว่ามันเอาหัวอาหารมาให้มากินบ่ฮะ
อันนี้คือยายนี่ยังไม่มีข้าวสารใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็คือหนูให้ข้าวสารกระสอบหนึ่ง
อืม
เนาะเดี๋ยวหนูยกขึ้นไปให้เครื่องเนาะ
อืม
โอเคนะคะ ไปไว้ใช้บัตรนี้เรือไว้ข้างล่างบ่ เอาไว้ข้างล่างหรือข้างบน เอ้ยพ่นบ่มีแห้งว่าสัน ยายนุชนี่มีลูกหลานจะคน 5 คนนะคะ
ทำ น้อยเอ้ย
5 คนนะลูกหลานพ่นนะคะ โอ้พี่น้อง
อืม
มาดามมาคู่กัน สู่จักสิถือกล้องถือยังเอ้าขึ้นไป ไปขึ้นไปเลย
เบิ่งที่ใกล้นี่นะน้อย
เอาละคือไก่ซ้ำมันขี้ไก่เจ้านะ คนไปเหยียบดอก
มันเรื่องใกล้ก็น่าน้อย
นะนี่คือบ้านของ ยายนุชนะคะ ยายอยู่คนเดียวนะคะ ทุกคน
เออ
อาศัยอยู่คนเดียวลูกหลานเพิ่นก็มีครอบครัวเนาะไป
เออเขาก็มีครอบครัวลูกเอ
กรุงเทพกรุงไทยพ้ร้อมฮะ
ย อืม
ใช่แบ่งกันเนาะยายเนาะนี่ก็
อืม
แบ่ง FC ไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ค่ะแบ่ง หลายๆคนไปเรื่อย
นี่เป็นไร
ใช้เขาเจ้าเอาไว้อยู่ข้างล่างผมว่าส่วนมากอ่ะ
เขา
ข้าวสารเนี่ย
ไว้ที่นี่อ่ะ
เอาไว้ในนี่เลยบ่อ๋อแต่ตอนนี้เหลือแค่นี้
เออ มาเฮาก็ เออเรือแค่นี้แม่
อ๋อ เบิ่งไปเด้อค่ะพี่น้อง
นี่เข้า
เดี๋ยวเอาปลากระป๋องเพิ่มให้แกก่อน
นี่เข้ากูไปตัวมึงเลย
ไม่หนูหมายถึงข้าวสารอ่ะ
ให้กินเลยกิน
เฮ้ย
เดี๋ยวจะกินเมื่อกี้นี่ฮะ
เอาแล้วข้าวสารที่เป็นข้าวสารนะมีไหม
อืม
ฮะ
โอ้ยก็
บ่ข้าวสารมีบ่
เลย
นะคะ
โอ้ย
คนใช้เบิ้งข้าวสารนะคะ มีสำใด
ไปก็นอน
เออ อันนี้พี่นอนมอนมุ้งเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เขาตา
อันนี้ค่ะเหลือแค่นี้เนาะยายเนาะโอ
นี่ เหลือแค่นี้
้ โอ
บ่ได้ตัวได้ดีไหน
้ หนูไม่ได้มาตัวแต่อยากให้เห็นว่า
นี่
มีบ่มี
ตัวไปช้าง
นี่เหลือแค่นี้ค่ะ
มาจนแรงนี่นะ
มาแรงกระเบิด กูกินหลายปานนั้นบ่ยายนี่
เอาจำได้เห็นเลยตัวหักทำนี้มา
มื้อนี้ ทั้งหมาทั้งแมวเนาะยายเนาะ เพิ่นย่านเฮาตัวเพิ่นโชว์ให้เบิ่งเลยค่ะเหลือแค่นี้เพิ่นว่า
มาเด้นะ นี่เหมาะ
อ๋อค่ะ
มาเด้นางสามโตเด้
มาอีก3ตัวโอ
มากินจะกินหรอวะ
้ บ่แม่นมาให้หมาเบิดบ่
มาพร้อมคนพร้อม
เจ้าบ่กิน เจ้าเฮาบ่กินกินละหมากินเบิดละจ้อยบัดนี้ แม่นบ่ เดี๋ยวหนูเอาปลากระป๋องมาให้อีก
นี่กับแรงนี่ก็
ลืมปลากระป๋องแล้วค่ะ
ให้มันคือละปั้นนิดน้อยนี่ก็แล้วล่ะ
อ๋อปั่นจักหน่อยก็แล้วแล้ว แสดงว่าวันนั้นน่ะยายเนี่ยนอนอยู่นี่
นอนอยู่นี่
โอ้ยหนูก็ขับรถออกไปเลย
คันนอนในโห
ฮะ
นอนในประธานลุก่
แน นอนข้างในพุ่น เจอ อยู่คนเดียวตลอดเนาะยายเนาะ
ลูกบ้านแล้วก็มีข้าวกิน
เออ
ก็บ่ได้ลายหรอกข้าวก็ทำนี้เลย
โอ้ซ้ำนี้ ข้าวสารก็เหลือซ้ำนี้นะคะ เออ อะไรนะ
หลาย
เออยายเอ้ยยายก็อยู่คนเดียวเจ้ามีลูกเจ้าคนเฮาแม่นว่าห้าคนบ่สี่
ห้าคนมีผู้ใดสนใจ
ห้าคนเนาะ โอ้ไหวเว้ย มีใครสนใจอันนี้ เพิ่นก็เป็นเพื่อนของแม่มาดามมะพูนะคะทุกคนก็เป็นคนบ่ได้ไกลกันปานใดนะคะ คือว่าเคยช่วยเหลือกันมาก่อนแต่สมัยก่อนพู้นนะคะ
เจ้าก็ห้องแค่ทางบ้านแม่กับเจ้าเขามีคืออยู่บอกตามเขา
โอ้ ยังก็
น้อยเอ้ย
ยายว่าจังไดนะ
มึงว่าหูจักแล้วสูงหา
เออ
พ่อก็ดีปะแม่ก็ดีปะมึงหูจักแล้วมึงหา
เออ
อันนี้มันมีค่ะ
เออเถอะยาย
มันถึงเวลาว่าหันโลด
ก็สู้ๆนะยายเนาะ เดี๋ยวหนูเอามาม่ามาเอ้ยปลากระป๋องมาให้เพิ่มนะยาย
เที่ยว เที่ยวเข้าโรงพยาบาลกันเรื่อยๆ
เที่ยวไปโรงพยาบาลเนี่ยไปจังได
ไปน้ำบักเป็ด
เอาใส่ประพลบ่มา
บักเป็ดอยู่ นาทีพอ
อยู่นาดีพุ่นบ่เพิ่นอยู่บ้านเมียพุ่นบ่ โดนๆจะมาทีหนึ่งบ่
มันนั่นน่ะบ่
อ๋อเพิ่นเบิ่งอยู่ จะว่าลูกหลานถิ่มก็บ่ถิ่มตัว
มีผู้เดียวมันนั่นน่ะ
เขาก็บ่ถิ่มยายตัวสั่น
มันมาทิ้งนอกมัน
เขาก็ยังเบิ่งยังแยงเขาอยู่เนาะ แต่ว่าข้าวถ้าเป็นข้าวสารหรือว่าข้าวเบิดนี่เขากามาให้แม่นบ่
เอา มาจากโรงพยาบาล มาจากโรงพยาบาลเอาไปนอนกับผู้สองคืน กูก็เมื่อ
อ๋อ
มันไม่ให้เมื่อละมันกลัวมันจะยุ่งน้อยเอ้ยอยู่เฮือนเขา
ถ้าเกิดว่าเขาเบิดนี่เพิ่นก็ยังเอามาให้แม่นบ่
จาก
เออ
มันก็กินไม่ใช่มันก็ซื้อกินคือเดียว
อ๋อเพิ่นก็ซื้อกินคือกัน อ้าวปัญหาระบาดนี่
มันมีได้มาบอกแปดไหน
เอ อเนาะ
มดไหน
จักสิว่าได้ละ
ว่าแล้วมันหลายคน ลูกมันหลายคน
จักคนลูกเพิ่นนะ
ลูกมันก็สี่คน
สี่คนลูกของลูกชายเจ้า สี่คนนะคะทุกคนโอ้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังกินมื้อนี่
กินตำบักหุ่ง
ฮะ
กินตำบักหุ่ง
ตอนนี้
เออ
กับข้าวอยู่ซื่อเนี่ยนะ
เออตำกินใส่ข้าวซื่อนี่
สารอาหารสิมีบ่สัน
กิน กินอิ่มแล้วก็พอดีมือฮอด
บ่ <laughs> กินอิ่มแล้วก็มึงฮอดพอดีเพิ่นว่าแม่นว่า
เอากินตำบักละกอ
อันนี้ก็ข้าวเจ้านี่ก็กินง่ายนี่หุงกินเลย้
โอ กูว่าสุดชาติมานี่กูกินพอแห้งจังหมดฮะ
เออมักพอแห้งจังเบิดหั่นละ
เออ คำเฮาหุงเจอซ้ำไหนเนาะ
เดี๋ยว เออแม่นจ้ะ
อืม
งวดก่อนน่ะปลาหนูให้ไปเฮ็ดหยัง
ฮะ
ปลาแห้งเอาปลาที่หนูให้ชุดก่อนน่ะ
เห็ดแห้ง
ฮะ
เห็ดแห้ง
โอ้เฮ็ดแห้งตากแห้งไว้กินหลายมื้อแม่นบ่คะ
เออกินลายมือเติบ
อ๋อ หลายมื้อเติบเนาะ
เออลายเดือนเติบก่อนฮะหมด
ฮะหลายเดือนเติบอะนะ
เออตัวเอาลายมือ
แย่งกิน แย่งกินไว้เนาะยายเนาะ
เออแง่กิน
เออ
ตรงนี้ค่ะ
โอ้เดี๋ยวหนูเอานมกับอะไรนะอะไรนม
อืม
มันมีนมอยู่ฮะบ่มี
อืม
ขนมกับปลากระป๋อง
เออ
เดี๋ยวหนูเอามาให้เพิ่มนะยาย
เมื่อนี้
ฮะ
เมื่อนี้ไปทางไหน
เจ้าสิไปไสบัด
สิไปทางไหนนี่
โอ้ข้อยก็ไปหาแจกจ่ายเรื่อยๆแหละ
โอ
มองนั่น้มองนี่แหละ
ไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นค่ะ
โอ
นี่เด้เพิ่นก็ได้น้ำมันพืชนะไว้ทอดได้ยายเด้อ
เงิน
เดี๋ยวหนูเอาปลากระป๋องให้ก่อน
เงินสิใช้ว่าบ่มีเลยจังหา
ฮะ
อยู่ซื่อๆเงินอยากซื้อเดินอยู่เดินกินในปากก็บ่มีเลย
มายัง เออยายเข้าใจแล้ว
บาดนั้นบ่ว่าตายเลยนี่
เออ เออจักสิว่าอันใดดอก
สิลูกแท้
ฮ่ายายเอ้ยเดี๋ยวหนูเอาอันปลากระป๋องให้ก่อนเมื่อกี้ไม่ได้ให้ เออ เหยียบขี้ไก่แล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวเอาอาหารให้น้องหมาเพิ่มก่อนนะคะ ให้เอ้ยวันยังได้เฮ้ยอิ่มไปหนึ่งวันบ่คือสิเอียงแท้จมปะ เนี่ยเอาขนมให้นะ มาดามพูกับบ่ได้มีหลายดอกค่ะทุกคนแจกไปเรื่อยๆนะคะนี่ก็คือให้ยายโนตแกได้อิ่มนะ ปลากระป๋องอยู่ไหน ปลากระป๋องก็ นี่นะคะ ที่แรกก็แจกบ้านหนึ่งก็หลายอยู่4กระป๋องนนไปมามันไม่ใช่นะคะเพราะว่าเรางบน้อยนะคะต้องเอาแบบ ทีละนิดนะ นี่เนาะยาย เอ
นางมีห้างมีเด้อลูกเด้อสาธุโอ้
อสาธุคือกันอะ สาธุ ค่ะ
มีเป็นบุญเป็นสู้ไปเรื่อยๆบ้งกูนี่
ขอบคุณมากๆคือกัน สาธุ เออ ลังเทื่อนี่คือละเพิ่นมาอยู่บ้านเนี่ยหนูเอาไว้ตรงนี้เอาไว้ให้ยายน่ะเจ้าไปเลาะ
อืม อืม อืม
บัดนี้เพิ่นบ่สบายเลาะบ่ไหวบัดนี้ อยู่นี่เนาะ
เลาะบ่ไหวล่ะ
เลาะบ่ไหว
ไปใช้ก็บ่ได้ไปร้านค้าก็บ่ฮอดละบาดนี้ค่ะ
เออ ร้านค้าอยู่ไสร้านค้าบัด
คุณแล้วค่ะค่ะ
ผู้ 2 กิโลพุ่น
โอ้โห
2 กิโลไปกลับเกือบ3 กิโลพุ่นนะคะ
โอ้ โน่นตามางอยู่แล้ว
โนตะมางเดี๋ยวไล่กิโลก่อน โอ้โหไปกลับ4 กิโลยาย ถีบจักรยานค่ะฮะ
4 กิโลพอ 4 กิโล
ประมาณ4 กิโลแหละหนูไล่ตามระยะทางอะ เวลาหนูขี่รถมานะ4 กิโลนะคะแล้วยายนุชนี่ ถ้าไม่แกไม่มีจักรยานแกก็เดินเอาเนาะ โอ้พระเจ้า เอาสู้ๆยายเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปก่อนนะคะ ไปกันเด้อ เดี๋ยวเรียกมาเพิ่มเติมเล็กน้อยก่อน
ไปเลย ลูกมา
ค่ะขอบคุณหลายๆ
ร่ำรวย
เอาขอบคุณ FC ด้วยนะคะ FC ไม่ดังเจ้าหูจักเรา FC คือหยังขอบคุณผู้ที่สนับสนุนเรา
โอ้ที่แหละขอบคุณเขา
นี่หมายถึงเขาจะดูหนูอยู่ในช่องเนี่ยยาย
เออ
ใจต้องบอกขอบคุณทุกท่านนะคะอะไรประมาณนี้
ขอบคุณทุกท่าน
เพิ่นกับหูจักหรอคะ
ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมาน
ค่ะขอบคุณ FC นะคะที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ข้าวสารนั้นเป็นของ
เออ
FC จากนครนายกนะคะเหลือถุงสุดท้ายแล้วค่ะ
ข้าวสารนี่ ข้าวสารนี่มือนึงละ
<laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ
เออขอบคุณมากเลยวันนี้เด้
ขอบคุณที่ สานฝันให้มาดามโพมีวันนี้นะคะ
อ
FC ทุกๆท่านที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้มาดามโพแล้วก็ให้ข้าวสารปลากระป๋องมานะคะ แล้วก็ไข่ไก่แต่ว่าไข่ มาดามโพซื้อเพิ่มแล้วนะคะเพราะว่าชุดเก่าหมดแล้วนะคะแจกจ่ายหมดเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าหมดชุดนี้นะคะมาดามโพก็ จะไปซื้อใหม่เพิ่มเติมเรื่อยๆนะคะ สะสมกันไปนะคะ นี่นะคะของที่ FC ให้นะคะขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยว เอาอาหารให้น้องหมาก่อนบานนี่ อ่ะนี่ให้เพิ่มละ มาแล้วมากินงวดหน้าไม่ต้องเห่าเลยเด้อเข้าใจไหม ไม่ เอาเด้อ
ตัวเข้ามันเลยนี่เข้าเกลือ
ไม่ต้องเกลือมันอิ่มแล้ว
เงินคือหัวหายคือเข้าบ้านเออ
ไม่ต้องเกลือแล้ว
เออ
มันอิ่มแล้ว
ละเอียดมัน
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโพทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้สวัสดีค่ะ โอ้นะคุณดา
โอ้
<laughs>
ได้